สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาบ้านแม่จอยครับมาติดตามตัวเลขแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแม่จอยเนี่ยเพิ่นไปทำบุญครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็คุณครูบาอาจารย์ที่นับถือเนาะครับ เอฟ ซี หลวงปู่ครับที่มรณะไปแล้วครับเพิ่นเลี้ยงสุนัขนะครับหมานะครับ เอฟ ซี เนาะเพิ่นติดเชื้อครับแล้วก็มรณะไปครับนำมาบอกเลขคุณแม่จอยของเฮานี่เข้ามาแล้วสามงวดซ้อนครับถูกมาแล้วสามงวดซ้อนแต่ก็ห่างหายไปโดนครับห่างหายไปนานครับ เอฟ ซี เนาะมาเมื่อคืนนี่ครับหลังจากไปทำบุญที่วัดมาครับ เอฟ ซี หลวงปู่ตามเข้ามาฮอดบ้านครับตามเข้ามาในบ้านครับมาบอกเลขแม่จอยเนาะครับเนาะบ่ต้องแปลยากครับสามตัวบนสองตัวล่างครับแต่บ้านเลขที่ของแม่จอยเนี่ยก็คือสองแปดหก สองแปดหกเด้อครับ เอฟ ซี แต่หลวงปู่นี่เพิ่นบอกจ้าๆครับว่าเอาไปรวยโลดงวดนี้บ่ต้องแปลยากครับต้องไปถามแม่จอยของเฮาครับ เอฟ ซี นี่แหละครับก็นั่งอยู่นี่แล้วครับพร้อมแล้วเนาะครับเนาะคันถาเข้ามาแล้วครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงพร้อมทีมงานนำเด้อครับ เอฟ ซี เนาะมาสอบถามแม่จอยของเฮาครับว่าสามตัวเด็ดๆงวดนี้สิเป็นตัวใดครับสวัสดีครับแม่จอยคร
จ้า ๆ
สวัสดีค่ะ
ับ
ๆๆจ้า
แม่จอย
มา
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามตัวเลขกับแม่จอยฝันแม่นอีกครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับแนวไหนครับ
โอ๊ย ไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นนี่ อยู่วัดนี่นะ
ครับ
อั่น ฝันเห็น อั่น ผู้เพิ่นมรณะน่ะ ปู่ ปู่ไช ผู้เพิ่นเลี้ยงหมาหลายหลายน่ะ
ปูไส้
เพิ่นเคยมาบอก
โอ้ครับ
มันถูก
เพิ่นเคยมาบอกเนาะ
อืม
บอกถือ
อู้คือฝันเห็นแต่อัน
สามงวดซ้อน
คือ
เออ
สามงวดซ้อนบ่ครับเนาะ
ค่ะ
แม่น
อืม
เพิ่นโลดนำมาอีก มาฝันสิให้โชคว่าซั้น
ครับ
ไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นน่ะ
โอ้ไปทำบุญให้เพิ่นบ่ครับนี่
แม่น ไปเฮ็ดบุญอยู่นี่ล่ะ บ้านบักมี่นี่
ไปทำบุญเทิงบ่ไดครับ
สองสามมื้อนี่ หว่างสองสามมื้อนี่ล่ะ
ของซุ โอ้
ฝันเห็นเพิ่น ผู้เพิ่นเลี้ยงหมาหลายหลายนั่น เพิ่นว่าซื้อเอาเด้อ เพิ่นว่า แม่ออกสิบอกเลข เพิ่นว่า
ครับ
เก้าเจ็ดแปด เพิ่นว่า
เก้าเจ็ดแปด
แม่น
อืม
ล่างนั่นห้าหกว่าซั้น
ล่างห้าหกเนาะ
แม่น
ครับ
อั่น คันอันนี้ คันถูกคันเข้าก็มาซื้อ อั่น อาหารให้หมาแหน่เด้อ เพิ่นว่า
โอ้
ยังห่วงหมาอยู่ยังว่า
เพิ่นยังห่วงหมาอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น หมาหลายหลาย
อืม
ผ่านไปหน้าวัดนั่นเป็นตะลอนอยู่
ครับ
เขาเจ้าก็บ่เอาไปเลี้ยงแหล้วเนาะ แนวมันใหญ่แล้วก็ย้านมันกัด
ครับผม
ฝันเห็นเพิ่นอีกหรือเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภอีกบ่
แม่นครับ
ว่า น้อ ก็ลองเบิ่ง
เฮ้ออิหยังล่ะครับบาดนี้ <chuckles> บ่แม่นเพิ่นมาฟังอยู่บ่นี่
ย้านแม่นอยู่นำมาบ่
ครับ
อันเนี้ยฝันส่ำนี้ล่ะก็เลยตื่นน่ะ
ฝันสั้นๆเนาะ
เออ
ครับผม
เพิ่นมาบอกเพิ่นก็เป็น พระเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าปานใดดอก
ครับ
พระนี่ก็
ไปใส่บาตรหยาดน้ำให้เพิ่น
แม่น ไปเฮ็ดบุญนี่ล่ะ
ครับ
บุญหาชาติหาหยังนำเพิ่นนี่ล่ะ
ทำบุญ ครับ
เพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน
ครับ
ลองเบิ่ง เพิ่นก็เคยให้แม่นอยู่เดะล่ะคุเที่ยว
ครับ
ก็มาแต่โดนแล้วล่ะบ่ฝันเห็นเพิ่น ว่าแต่มาฝันเห็นเพิ่นอีก จั่งว่าเพิ่นมาให้โชคอยู่บ่ คันเข้าก็สิได้ซื้อหัวอาหารไปให้หมาเพิ่นกินอยู่หั้นล่ะ
ครับคุณแม่
สิลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
หมาหลายโตแม่นบ่คะ
โอ๊ย หลายหั้นแหล้ว
ครับ
ห้าหกสิบพู้น เขาก็เอาไปแหน่
ป๊าดโธ่
ก็ยังอยู่แหน่ ไผบ่เอาไปเบิดแหล้วเนาะเขาก็เอาแต่ลูกน้อยมันไป
ครับ
ตัวใหญ่มันก็ย้าน
หมาห้าหกสิบตัวเลาก็ติดเชื้อใน
เออ
ในปอดเนาะ
แม่น
โอ้แนวขนหมามันเข้าไปคือว่าล่ะครับ
อายุเลาก็หกห้าเดะล่ะ
หกสิบอายุหกสิบห้าปี
แม่น
ครับผม
ก็เข้ากับเพิ่นบอกอยู่เดะเนาะ
อืม ครับเข้ากันอยู่กับเลขห้าหกของคุณแม่นี่จดไว้แล้วนี่ครับนี่
เออ ห้าหก
ครับผม
ห่ามันออกตัวกลับเนาะ หกห้าเนาะ
ครับผม เลขสามตัวเก้าเจ็ดแปดเนาะครับคุณแม่
แม่น
ครับเพิ่นเว้าออกมาเลย
แม่น เว้าออกมาเลย
อ๋อ
บ่ให้แปลยากเลยจั่งว่า
บ่ต้องแปลยากเลย
บ่
ครับ
ไปเสี่ยงเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเอาไปซื้อเบิ่งเด้อแม่ออกว่าซั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็เลยอันนี้ล่ะก็หายไปเลยเนาะแนวเราฝัน
หายไปเลยโอ้ครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะครับกับแม่จอยครับผม
เออห่ามัน เข้า
ครับ
บ่เข้าก็
ครับ
คุเทื่อก็เข้าอยู่เดะล่ะเพิ่นบอก
ผู้เทื่อก็เข้าอยู่เนาะ
แม่น
ครับผมอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่มีหยังอีกครับ
เท่านี้ล่ะคืนแม่น
โอ้เท่านี้อืมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะคุณแม่จอยขอบคุณค่ะ
ครับครับเดี๋ยวสิให้ตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เด้อครับนี่ล่ะครับฝันแบบรวดเร็วทันใจเนาะครับ เอฟ ซี บ่ต้องแปลยากครับเลขสามตัวครับคันถามักชุดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปดครับเลขสองตัวห้าหกห้าหกครับ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ